สวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกับผมครับ J HERO AUTO CAR อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมมากับรถนะครับ เจ้า Toyota นะครับ Altis นะครับ 1.8 TRD Sport Festival ตัว Minor Change TRD นะครับแท้โรงงานนะครับ เป็นจอ DVD ภายในเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ เป็นตัวยอดฮิต เป็นตัวยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับสเต็ปมือ2นะครับเพราะบอกว่าบอกได้เลยนะ ว่าหายากนะ TRD แท้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมกันว่า TRD แท้เป็นยังไงนะครับ คันนี้ก็เข้ามาเป็นคันที่ 2 ของเต็นท์เรานะครับ คันแรกขายดิบขายดีมาก มาเท่าไหร่ก็หมดต้องบอกแบบนี้นะครับ เพราะเป็นรถหายากนะครับ เป็น rare item อีกหนึ่งคันนะ เพราะตอนป้ายแดง TRD เนี่ยคนซื้อน้อยเพราะว่าราคามันแพงมากนะ ตอนป้ายแดงตอนนี้ก็มือ 2 ก็ราคาจับต้องได้แล้วเอามาเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะตากล้องเริ่มเลย เราต้องขอเกริ่นอย่างนี้นิดนึงนะ รถคันนี้นะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานเลยเพราะรถคันนี้เพิ่งเข้ามา ถามว่าทำไมผมถึงไม่รีบมาถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้ท่านผู้ชมที่สนใจอยู่นะครับ ตัดสินใจซื้อได้เลยแต่ผมจะเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมด แต่นี่คือรถเดิมๆสภาพเดิมๆยังไม่ได้เก็บสีฉวีวรรณยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวพามาชมมันก่อนนะครับเนี่ยครับชุดแต่ง TRD แท้นะครับ ไฟหน้านะครับนะครับลมนะครับ ออกสีฟ้าฟ้า TRD แท้ชุดแต่ง TRD แท้นะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นเครื่องนะครับ VVTi เกียร์ Dual Clutch เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก TRD เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับยาง Bridgestone ยางใหม่ซื้อไปใช้ได้อีกนานเลยนะครับแต่บอกให้เลยนะครับคันนี้นะด้านข้างก็ไม่มีมากนะครับกระจกไฟกระจกนะครับข้างวางข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยสติกเกอร์ข้างมีมาให้ กันสาดด้านบนมีมาให้เรียบร้อย ชุดแต่ง TRD นะชุดแต่ง TRD นะครับสเกิร์ตหลังสปอยเลอร์หลัง TRD Sport Silver แท้เลยนะครับคันนี้นะครับสีขาวยอดนิยมนะครับมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับโลโก้ 1.8 TRD Sport World นะครับ สัญลักษณ์ Corolla Altis นะครับไฟท้ายนะครับชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับสังเกตดูถ้าเป็นรถ TRD แท้นะครับจะปั๊มโลโก้จมแบบนี้นะครับทุกคันนะครับจะปั๊มโลโก้จมแบบนี้ทุกคันนะครับนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ารถอย่างเงี้ยหายากนะรถ TRD แท้กับรถที่ทำเหมือน TRD ต้องบอกแบบนี้นะครับคันนี้คือ TRD แท้นะแต่บางคันแต่งเหมือน TRD ไม่ใช่ TRD แท้นะครับก็วันนี้นะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันก็จะพามาให้ชมนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้หมดเก็บสีเรียบร้อยสติกเกอร์เปลี่ยนให้ใหม่หมด จะได้ดูสวยออกไปเลยนะคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อย แต่วันนี้มาถ่ายคลิปมาทำรีวิว ให้ท่านผู้ชมให้ลูกค้าที่สนใจ ได้ดูกันก่อนนะครับใครสนใจรีบเซ็นเลยนะแล้วเดี๋ยวผมจัดการเก็บรถให้เรียบร้อยเซ็นผ่านปุ๊บรถเก็บรายละเอียดเรียบร้อยรับรถได้เลยนะไม่ต้องมานั่งเสียเวลารอผมเก็บงานอีกนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับก็ด้านนอกนะประมาณนี้เดินทางมาชมประมาณนี้ภาษี67เรียบร้อยซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับก็ด้านนอกก็ประมาณนี้สีขาว TRD นะครับคันนี้เป็นปี 2013 นะคันนี้เป็นปี 2013 ปลายปีนะครับปี 2013 ปลายปีนะครับเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนโฉมอีกโฉมหนึ่งแต่อันนี้คือโฉมเขาเรียกโฉมหน้าแบน TRD หน้าแบนแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันว่าภายในจะสวยขนาดไหนข้างนอกมี spare part ใช่ไหมของ TRD แท้ๆรอบคันไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภายในกันบ้างว่าภายในนะครับ TRD แท้เป็นยังไงป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะผมได้มาอยู่นะครับภายในเจ้า Toyota นะครับ Altis TRD 1.8 Survival เรียบร้อยแล้วอ่ะมาเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับเริ่มจากแผงประตูก่อนเลย นะครับแผงประตูนะครับจะเป็นลายไม้ piano black นะครับ แผงข้างประตูนะครับจะเป็นสีดำออกส้มๆเห็นไหมจะเป็นแบบมี texture หน่อยนะครับคือเปิดมาก็รู้เลยนะครับว่าเป็น TRD Sport Survival นะครับนะครับมาพร้อมกับ Airbag คู่นะครับมาพร้อมกับ Airbag คู่นะครับนะครับ เบาะนะครับทั้งคนนั่งนะครับแล้วก็คนขับนะครับจะต้องปั๊มโลโก้ TRD Sport Survival แบบนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นผ้าตรงนี้จะเป็นหนังรูและอันนี้จะเป็นหนังเรียบเดิน stitching ด้วยสีส้มเป็นไงนี่คือ TRD แท้ๆนะครับจากโรงงานนะครับบอกเลยนะนี่คือ TRD แท้ๆจากโรงงานนะครับคันนี้นะครับมี Airbag คู่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตรงกลางนะครับมีจอนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วจอจาก Toyota เลยเห็นไหมจอนะครับปั๊มโลโก้ Toyota มาให้เลยนะครับครั้งนี้เป็น TRD แท้จากโรงงานนั่นเองนะครับตรงกลางนะครับเป็นแอร์แบบระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับลงมาอีกนะครับจะเป็นลายไม้นะครับเป็นช่องเก็บสัมภาระเก็บของเก็บเหรียญนะครับ จะเป็นลายไม้ piano black หัวเกียร์เห็นไหมหัวเกียร์จะเป็นหนังนะครับแล้วก็มีรอยเย็บนะครับเป็นสีส้มนะครับ คันเกียร์นะครับเห็นไหมตัดด้วยสีส้มแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็เป็น piano black มามีช่องนะครับวางแก้วน้ำมาให้2ใบนะครับ ตรงกลางนะครับมีที่เท้าแขนมาให้ดึงเป็นที่เท้าแขนได้นะครับพับเก็บได้นะครับเปิดขึ้นมานะครับเป็นช่องเก็บใส่ซีดีเก็บสัมภาระตรงนี้อีกได้อีกด้วยนะครับคันนี้นะครับโอ้บอกแล้วว่า TRD แท้เนี่ยได้ครบคันนะครับตรงนี้ครับพวงมาลัยเปิดขึ้นมาเนี่ยสังเกตเบาะสังเกตด้านข้างและพวงมาลัยก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเดินได้นะครับด้วยสีส้มเป็นหนังนะครับพวงมาลัยหนังเดินได้ด้วยสีส้มแล้วก็เป็นหนังสีส้ม อีกด้วยนะครับตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าดีไซน์สปอร์ตมากขึ้นแล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ multifunction อีกด้วยนะครับคันนี้นะใครสนใจนะครับหาใช้อยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแล้วคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 202,700 โลแล้วกันนะครับ 202,700 โล เลขไมล์เยอะไหมกับรถ10 ปีรถคันนี้ปี 2013 นะครับปีนี้ปี 2023 นะครับ ปีนี้ปี 2023 นะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าเยอะไหมรถ 10 ปีตกปีละประมาณ 20,000 โล ผมตีว่าไม่เยอะนะ นี่คือรถใช้งานปกติทั่วไปไมล์20,000 โลต่อปีถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าตกเป็นเดือนแล้วเดือนหนึ่งอยู่ประมาณสักพันกว่าโล ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ นี่คือไมล์แท้ ผมจะย้ำเสมอว่าผมขายรถนะครับ ไมล์ผมเยอะก็จริงแต่ผมขายไมล์แท้ แต่ถามว่าเยอะมากไหม มันไม่ได้เยอะมากนะ เป็นเลขไมล์แท้ๆ รถ 10 ปีไมล์200,000ถือว่าเป็นเรื่องปกติ อันนี้คือรถใช้งานนะครับ ต้องบอกแบบนี้ เราต้องมองถึงหลักความเป็นจริงนะ คนซื้อรถผมเข้าใจนะ อยากได้รถไมล์น้อย อยากได้รถสภาพดี อยากรถไมล์น้อย แต่ถามว่าถ้าไมล์น้อยแล้วรถคันนั้นไม่เคยเข้าศูนย์เลยล่ะ คุณจะอยากได้อยู่ไหม คุณจะอยากรู้ประวัติรถคันที่คุณซื้อไหม แต่คันนี้ไมล์202,000 โลก็จริง แต่รถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะ คุณเอารถไป service ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทย คุณจะมีเขาเรียกว่า มีประวัติการดูแลรักษารถคันนี้ขึ้นมาเลย ถามว่าดีกว่าไหมอ่ะไปตัดสินใจเอาละกันนะ ผมไม่อวยรถตัวเอง ก็ใครรับได้กับไมล์แท้ แต่ไมล์เยอะแต่ไมล์แท้รับได้ก็มาคุยกัน ใครชอบรถไมล์น้อย แต่ ไม่รู้แต่คันนั้นไม่เคยมีประวัติมาแต่ชอบรถไมล์น้อยคือดูเลขไมล์เป็นหลักอันนี้เราก็ต้องนะทำไมเราจะมาว่าเราไมล์เยอะก็ผ่านเลยนะ เอาคนที่ว่าเขารับได้นะครับสำหรับผมขายรถเนี่ยผมขายไมล์เยอะไมล์น้อย ผมก็ขายไมล์จริงนะเราจะบอกเลยไมล์เยอะไมล์น้อยผมขายไมล์จริงนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าซื้อไปแล้วถ้าลูกค้าเจอรถที่ทำเลขไมล์มา หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแล้วจะเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกไม่ดีกับลูกค้า สู้เราขายรถแบบนี้ไปเลยแล้วลูกค้ารู้ไมล์เยอะแบบนี้เราไปเข้าศูนย์เข้าอะไรไม่ต้องห่วงนะครับว่ารถคันนี้ไมล์แท้หรือเปล่าไมล์อะไรลูกค้ารู้สึก happy มากกว่าผมโอเคตรงนี้มากกว่านะครับ ประมาณนี้นะก็อธิบายเรื่องเลขไมล์ให้คนเข้าใจ ผมจะอธิบายทุกคลิปเลยนะมันจะยาวตลอดเลยเพราะผมจะอธิบายทุกคลิปเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็เราเข้าใจเนาะคนอยากได้รถไมล์น้อยเพราะว่าไมล์น้อยก็สภาพดีคนจะคิดแบบนี้ แต่ถามผมอยู่ในวงการรถมือสองมันไม่จริงเสมอไปผมพูดได้แค่นี้แล้วกันนะครับถ้าไม่เชื่อก็ลองไปไล่ดูได้นะครับ เพราะว่าไมล์น้อยบางทีมันก็เลขไมล์มันไม่ได้สื่อถึงตัวรถหรอกครับตัวรถมันต้องสวยสดแบบนี้ครับนี่คือรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังสวยสดขนาดนี้นะผมยังบอกว่ารถไมล์200,000ดูข้างในดิครับตากล้องถ่ายไหมฝ้าเฟอร์เนี่ยไม่มีเลอะนิดหน่อยยังเพราะยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยเบาะเบอร์ยังไม่ยุบไม่ขาดไม่อะไรเลย อันเนี้ยเห็นไหม มันสวยสดกว่านะครับเนี่ยไมล์ขนาดไมล์200,000รถข้างในยังสดขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไมล์200,000สภาพเย็นเลย อันเนี้ยผมก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าเราคัดรถเข้ามาทุกคันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะคันนี้นะต่อด้วยตัวรถกันต่อนะ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นซื้อไปใช้งานได้เลยนะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติไฟหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบคีโม2ดอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้อ่ะด้านในนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะครับเนี่ยมีที่กระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ ทั้งซ้ายนะครับ แล้วก็ขวานะครับ มีมาให้ครบๆเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟกลางเก๋งมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ ระบบไฟทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ระบบไฟทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ครับเนี่ยกล้องถอยนะครับ เวลาใส่เกียร์ R ปุ๊บเนี่ย จะตัดมาที่กล้องทันทีเลยนะครับมีกล้องถอยมาให้นะครับเห็นไหมชัดเจนสวยนะครับ ระบบกล้องอะไรนะครับสัญญาณไม่มีช็อตไม่มีอะไรทั้งสิ้นเรารับประกันให้เลยนะคันนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากพามาดูภายในพามาดูความสดพามาดูเลขไมล์พามาดูออปชั่นแล้วกันนะสำหรับภายในนะครับก็ใครซื้อไปก็ออปชั่นก็อย่างนี้แหละที่ผมได้อธิบายให้ดูนะครับบางคนซื้อรถแบบไม่เห็นรถเนาะก็ดูวิดีโอนี้ไปเลยนะตัดสินใจซื้อได้เลยนะเราการันตีคุณภาพให้ไม่สวยไม่ต้องปกไม่ต้องรับรถนะครับตามสเต็ปตามสไตล์เราเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งด้านหลังกันบ้างว่าที่นั่งด้านหลังเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนนะครับหรือว่าจะเลอะหรือว่าจะสวยเหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับท่านลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับภายในเบาะหลังกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Altis TRD คันนี้อ่ะมาผมยังไม่นั่งนะครับให้ดูก่อนไงเบาะหลังเป็นไงเบาะหลังสวยเลยเหมือนแทบจะไม่มีคนนั่งมาเลยนะยังไม่ยุบเลยเนี่ยดูดิตรงกลางนี้ยังไม่ยุบเลยนะเบาะเบอะเห็นไหมยังไม่มีขาดเลยนะดูเบาะสวยเลยเห็นไหมเนี่ยนะครับเบาะสวยเลยเดินด้ายสีส้มเห็นไหมนี่คือเบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานนะครับเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับเป็นเบาะ TRD แท้ๆเลยภายในเห็นไหมผมยังไม่นั่งนะ ผมอยากให้เห็นสภาพเบาะหลังนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเบาะหลังคันนี้ไม่ทรุดไม่โทรมไม่ได้ทั้งสิ้นนะรถ ก็รถสวยเลยนะรถสวยเลยใครซื้อไปใช้งานผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนได้ TRD แท้คันนี้ไปใช้นะครับอ่ะขออนุญาตขึ้นไปนั่งแล้วกันนะครับขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ รถสวยแน่นอนนะครับ เหมือนเดิม นะครับ กระจกมองข้างนะครับที่กดกระจกมองข้างตรงนี้ครับกาบด้านข้างเป็น piano black ทั้งซ้ายและขวานะครับทั้งซ้ายและขวาเลยเห็นไหมที่เปิดมือเปิดจะเป็นสีเงินแบบนี้เลยให้ความสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับสำหรับสไตล์ TRD เลยเห็นไหม stitching ด้านหลังนะครับเห็นไหมทั้งคนนั่งทั้งคนขับเห็นไหมเบาะแท้โรงงานเนี่ยจะเดินด้วยสีส้มหมดเลยนะเดินด้ายด้วยสีส้มหมดเลยนะครับ นะครับภายในนะครับฝ้าเฟอร์สวยเห็นไหมฝ้าเฟอร์สวยเลยคันนี้นี่ยังไม่ค่อยได้จัดการเลยเพราะรถเพิ่งมาลูกค้าหาเยอะนะ TRD เนี่ยใครเจอคลิปนี้ถ้าสนใจก็รีบทักมานะก่อนที่รถจะไปนะผมบอกได้เลยเพราะมันหายากนะครับนะครับเนี่ยมีช่องใส่เก็บสัมภาระเก็บเหรียญมาให้เรียบร้อย TRD ต้องบอกแบบนี้ TRD ตอนเป็นป้ายแดงมันแพงเพราะฉะนั้นคนจะซื้อ TRD ส่วนใหญ่จะขยับไปซื้อตัวท็อปเลยนะครับเพราะราคาตัวท็อปกับ TRD หล่นกันไม่เท่าไหร่คนไปซื้อตัวท็อปดีกว่าได้ตัวท็อป แต่พอมามือสองเนี่ยคือความที่ป้ายแดงคนซื้อน้อยใช่ไหมพอเป็นมือสองรถมันก็น้อยแต่ความต้องการในตลาดเยอะอ้าวครับผมถึงถามผมบอกกันว่า TRD ขายดีขายเร็วเพราะว่าอะไรความต้องการตลาดสมมติ10คนเนี่ยหาคันนี้อยู่รถคันนี้มีตลาดแค่ 3-4 คัน10คนต้องแย่ง 3-4 คันคิดดูดิมันไม่พออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมชอบซื้อรถอย่างนี้มาขายมันขายไวแล้วผมแบบ ไม่ต้องเลือกลูกค้าเยอะลูกค้าคนไหนชอบซื้อเลยนะครับคนไหนไม่ชอบไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนใหม่มาคือความต้องการมันได้อยู่แล้วนะครับผมถึงบอกว่าใครชอบรีบทักมานะถ้าทักมาช้าบางทีขายแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะบางทีผมลงคลิปลูกค้ากว่าจะมาเห็นเดือน2เดือนบางทีรถขายได้ในอาทิตย์แรกแล้วบางที 3-4 วันจองและเซ็นและอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอโทษไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดยังไม่ขายก็รีบทักมารีบเซ็นรีบจองซะนะผมบอกได้เลยว่ารถอย่างเงี้ยอยู่ไม่นานเพราะว่ามันหนึ่งไม่ได้ตัวท็อปได้ตัว TRD แท้จากโรงงานนะครับแล้วว่ามันหายากนะครับมันหายากแล้วอีกหน่อยถ้าคันนี้คุณใช้ไป อนาคตคุณขายคุณได้ TRD แท้ราคาคุณก็ไม่ร่วงเยอะนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าพอเป็น TRD เนี่ยมันมีทั้งมือหนึ่งและมือสองพอเป็นมือสองปุ๊บเนี่ยมันก็ยิ่งหายากนึกออกไหมพอมันหายากคุณจะขายต่อ มันไม่มีรถ TRD อย่างนี้แล้วอะเรื่องมันเป็น TRD โรงงาน TRD แท้ด้วยเพราะฉะนั้นยอดจงยอดจัดมันก็ยังจะดีอยู่แล้วคุณขายต่อราคาก็จะไม่ค่อยร่วง ผมบอกได้เลยนะนี่คือรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะแต่ต้องเป็น TRD แท้นะ TRD แท้เนี่ย มันสามารถเล่นตัวได้มันสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรรถมันขายตัวมันเองอ่ะคือรถมันสวยด้วยตัวมันเองผมแทบไม่ต้องมาพูดอะไรมากมายก็เนี่ยแหละก็แต่ว่ามาถ่ายให้ดูก็พยายามอยากให้เห็นนะว่ารถมันสดนะแต่ภายในก็เห็นแล้วเนี่ยไม่มีอะไรนะครับกระจกไฟฟ้าก็บอกไปหมดแล้วเบาะหนังหนาเดินได้สีส้มอะไรก็บอกไปหมดแล้วแต่คือเราให้ดูความสวยความสดแล้วก็ความที่มันเป็น TRD แท้ๆเป็นแบบนี้นะบางคันแต่งเหมือนนะครับบางคนไม่เคยดูรถไม่เคยแบบ <coughs> ไม่เคยเห็น TRD แท้ๆก็มาดูคลิปผมนะมาดูคลิปผมนะจะได้รู้นะว่า TRD แท้เป็นแบบนี้ TRD เทียมที่เขาทำมาเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันสามารถทำกันได้แต่แท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ Headroom Legroom มาเข้าเรื่องกันบ้าง Headroom Legroom เหลือๆอยู่แล้วตามสไตล์ Altis เป็นรถไซส์กลางนะ Altis รถไซส์กลางไม่ใหญ่เท่า Camry แต่ก็ไม่ได้เล็กเหมือน Vios เขาเลยเรียกว่ารถ segment แบบไซส์กลางๆนะครับ รถใช้ในครอบครัวได้นะครับอ่ะประมาณนี้ปะเดี๋ยวไปดูนะครับด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างว่าด้านหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับจะมีชนหนักชนเบามาบ้างไหมดูภายในไปแล้วภายในสวยอะไรหมดแล้วเดี๋ยวไปดูกันบ้างว่ารถคันนี้เคยมีชนมาบ้างไหมนะครับหัวใจหลักของการซื้อรถยนต์มือสองก็คือโครงสร้างถูกต้องไหมบางทีชนมาชนหนักชนเบาก็ต้องมานั่งดูเก็บสีมาเก็บหนักเก็บเบาก็ต้องมานั่งดูนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันครับไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดฝากระโปรงไว้รอเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวมาดูกันหน่อยซิว่ารถคันนี้มีชนหนักชนเบามาบ้างไหมเริ่มเลยนะครับ นะครับหลักๆเลยนะครับเห็นไหมน็อตเนิร์ดนะครับไม่มีแกะนะครับแก้มนะครับด้านขวานะครับไม่มีแกะนะครับน็อตเบ้าโช้คดูสินะครับ stitching นะครับยังอยู่แบบนี้เลยนะครับรถเดิมแน่นอนนะรถเดิมแน่นอนดูคานดิครับเห็นไหมคานเนี่ยชัดๆชัดเจนแบบนี้เลยโลโก้อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ คานกลางนะครับรูกลมสวยแบบนี้เลยนะครับเนี่ยดูดิ mark ต่างๆของโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับฝากระโปรงทางด้าน ซ้ายนะครับเห็นไหมไม่มีรอยแกะนะครับ นะครับเนี่ยครับคันนี้นะครับเห็นไหม แก้มนะครับไม่มีรอยแกะนะครับดูดิดูเม็ดอาร์คนะครับดูเม็ดอาร์คนี่ครับแล้วก็ดู stitching เห็นไหม mark โรงงานนะไม่ได้ mark เองเนี่ย mark โรงงานนะครับอันนี้นะเป็นเรื่องปกตินะ เขาใช้มือทำหรือไงก็ไม่รู้นะเป็นทุกคันเลยนะครับลูกค้าบางคนชอบคิดว่าชนมาหรือเปล่าทำไมทำแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้ชนนะไปดูได้นะครับไปดูคันอื่นก็ได้นะเพราะว่าผมดูมาหลายคันเป็นอย่างนี้ทุกคันไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะไม่ทำมาไม่เขาเรียกว่าอะไรนะขนาดโรงงานเนี่ยมันซีลมาขนาดมันป้ายยังป้ายไม่ค่อยสวยเลยนะครับตอนแรกผมตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยรถเป็นอะไรมาเปล่าว่าไปดูคันอื่นเป็นทุกคันเหมือนกันนะครับไม่เชื่อลองไปหารีวิวคันอื่นดูก็ได้นะเป็นทุกคันนะครับแต่ว่าเนี่ยดูดิคานเห็นไหมคานเดิมเห็นไหม เม็ดเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมด้านในนะครับเดิมโครงสร้างด้านในเดิมอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะครับ เป็นทุกคันนะครับ Fortuner ก็เหมือนกัน Fortuner ชอบป้ายด้านในนู้นแล้วป้ายแบบเนี้ยผมก็เอะใจทุกครั้งเวลาผมซื้อรถนะแต่คือ มันก็เป็นอย่างนี้ทุกคันจริงๆนะพอเราไปถามศูนย์ก็บอกเป็นอย่างนี้ทุกคันเลยนะก็เนาะมันก็ไม่ได้ชนหนักอะผมรับประกันได้แล้วไม่มีชนหนักเพราะว่าถ้าเกิดชนหนักชนถึงตรงนี้ใช่ไหมฝากระโปรงเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนมันก็ต้องมีรอยเคาะไม่เขาต้องรอยแกะมาเคาะรอยทำเนี่ยฝากระโปรงเดิมเนี่ยโลโก้โตต้าอยู่ครบเนี่ยมอกทุกอย่างอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับผมก็ยังเอะใจถ้าเกิดมันถือนี่โอ้โหตรงนี้มันก็ต้องไม่เดิมแล้วสินะครับแต่นี้มันเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ลองไปดูคันอื่นเปรียบเทียบจริงด้วยนะครับทำมาแบบนี้จริงโรงงานเนาะบางทีก็ ก็ตามสไตล์เนาะ <laughs> QC เนาะมันก็เป็นปกติก็เราก็ไม่รู้ว่าโรงงานเขายังไงนะครับอาจจะเป็นมาตรฐานของเขาก็ได้แบบนี้นะครับเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับฟินโค้ดเนี่ยเขายามาแบบนี้เลยนะ อันนี้อธิบายในคลิปไม่ใช่อะไรจะได้ไม่ตกใจบางคนเอ้ยตกใจเอ้ยทำไมฟินโค้ดทำแบบนี้อะไรเงี้ยแต่อันนี้คงโรงงานเลยนะครับเห็นไหมดูดิ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้รอยติ๊กปากกาต่างๆอยู่ครบเลยดูดิเนี่ยรอยติ๊กต่างๆติ๊กปากกานะครับตรงท่อน้ำเนี่ยครับเห็นไหมอยู่ครบเลย <coughs> นะครับคันนี้ไม่เคยน้ำแห้งไม่เคยน้ำดันไม่เคยมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์มาแน่นอนรับประกันการันตีได้ 100% นะครับดูแบตดิแบตโตต้าเห็นไหมแบตโตต้าเลยนะเพราะว่า <laughs> รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเปลี่ยนแบตยังเปลี่ยนโตต้าเลยคิดดูรถ10 ปีแล้วยังใส่แบตโตต้าอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยนะรถสวยนะครับนี่รถเพิ่งเปลี่ยนแบตมาปี66เองเนี่ย เดือนกุมภานะครับปี66เห็นไหมเปลี่ยนแบตที่โตต้ามารถคันนี้มีการ service ที่ศูนย์ตลอดใครได้ไปถือว่าโชคดีผมพูดได้เลยนะใครได้ไปถือว่าโชคดีโชคดีที่นี้คือว่ารถเข้าศูนย์ด้วยได้ TRD ด้วยได้สีขาวด้วยได้รถเดิมด้วยโหคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยซิว่าเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันนะ โอ้โหเห็นไหมรถเข้าศูนย์ในเครื่องมันแน่นนะรถผมเครื่องแน่นทุกคันนะผมบอกไปดูคลิปย้อนหลังผมได้ผมคัดรถเข้ามาผมบอกว่าผมไม่กลัวแล้วนะผมกล้า service ผมกล้าการันตีลูกค้าอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเค10 วินาทีครับก็ให้ฟังในที่นี้คืออะไรนะครับบางคนก็บอกเอ๊ะฟังแค่นี้ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าให้ฟังว่าเนี่ยเครื่องยนต์มันเดินนิ่งเดิน smooth ไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกนะครับก็ถือว่าเครื่องยนต์คันนี้ถือว่าแน่นใช้ได้เลยนะคือแน่นเลยแหละไม่ได้แน่นใช้ได้เพราะรถเข้าศูนย์เนาะก็อย่างว่าแหละรถเข้าศูนย์เขาก็ดูแลแล้วเป็นอะไรขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนนะครับดูดิ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยก้านน้ำมันเครื่องไหมน้ำมันเครื่องนะครับยังใสอยู่เลยเห็นไหมน้ำมันเครื่องยังใสอยู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนี่มีควันออกมาไหมมีไอน้ำมันเครื่องออกมาไหมนะครับอ่ะดูซิรถไมล์ 202,000 โลเห็นไหมไม่มีนะไม่มีนะ การันตีได้นะครับรถผมนะครับไม่มีนะผมก็ดูเวลาผมซื้อเข้าผมก็ดูเครื่องยนต์ดูเครื่องดูเกียร์เหมือนกันนะไม่ได้ว่าซื้อสุ่ม4สุ่ม5ซื้อสุ่ม4สุ่ม5มาละการันตีหลังการขายลูกค้าก็ตายอะดิเนาะใช่ไหมก็ซ่อมให้ลูกค้าตายนะเราการันตีหลังการขายเพราะฉะนั้นนะผมต้องคัดรถมาอยู่แล้วผมไม่เอารถไม่ดีมาขายลูกค้าหรอกนะครับก็บอกไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเราคัดรถกันที่บอกว่าเราคัดรถมาแล้วเรามีการันตีอะเราต้องคัดรถเข้ามันถ้าเราไม่คัดรถเข้าเราก็ไม่ต้องการันตีถ้าเราไม่การันตี ลูกค้าใช้ไปที่2 อาทิตย์พังก็ผมไม่ได้การันตีก็คุณก็ไปซ่อมแต่เนี่ยเราการันตีให้ลูกค้าถามว่าลูกค้าใช้ที่2 อาทิตย์ถ้ามีปัญหาเราก็ต้องเป็นไงดูแลให้เขาการันตีให้เขาการันตีให้ท่านเพราะฉะนั้นผมก็ต้องซื้อรถคัดรถเข้ามาถ้าไม่คัดรถเข้ามาก็ ซ่อมให้ลูกค้าตายเลยไม่เหลือกำไรอะไรเลยเนาะประมาณนี้นะครับป่าเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างว่าด้านท้ายคันนี้เป็นยังไงบ้างเคยโดนชนตูดมาบ้างไหม หน้าสวยแล้วไม่มีชนแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านตูดนะครับคือด้านท้ายรถกันว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับก็นะมาดูด้านหลังกันบ้างนะดูด้านหน้าไปแล้วนะครับตากล้องถ่ายหน่อยซิปีกซ้ายปีกขวารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคำว่าปีกก็คือตะเข็บนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับของตัวรถนะครับตะเข็บพวกนี้บอกอะไรนะครับบางคนบอกเอ๊ะตะเข็บพวกนี้บอกอะไรกับตัวรถนะครับก็คือบอกเห็นไหมถ้ารถไม่มีชนมาตะเข็บจะสวยแบบนี้นะครับถ้ารถมีชนมาเนี่ยตะเข็บจะไม่สวยแบบนี้นะครับจะเขาเรียกว่าไงอ่ะพวกเม็ดอาร์คพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่อยู่มันจะไม่สวยนะครับ สังเกตง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะ แต่ว่ารถคันนี้เดิมเห็นไหมเนี่ยฝาท้ายดูน็อตฝาท้ายนะครับฝาท้ายน็อตฝาท้ายยังไม่มีแกะเลยนะครับน็อตฝาท้ายยังไม่มีแกะเลยนะครับโลโก้แท้โตโยต้านะครับฝากระโปรงท้ายยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีแกะนะครับปีกซ้ายปีกขวาน็อตฝาท้ายไม่มีแกะแค่นี้โอเคแล้วแสดงว่ารถเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรถไม่เดิมรถโดนชนมาพวกนี้ทำฝาท้ายแกะทำสีทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูด้วยว่าโดนหนักไม่โดนหนักบางทีฝาท้ายแกะทำสีมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะบางทีรถเก๋งอะเนาะมันไม่มีกันชนท้ายพอนึกออกไหมพอไม่มีกันชนท้ายเนี่ยเวลาเราปิดท้ายมาอย่างเงี้ยถอยโดนเสาโดนอะไรบางทีก็บุบนะครับพอบุบก็ต้องถอดมาทำสีอันนี้เป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะครับแต่เราให้ดูก็คือว่าปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยมันจะต้องอยู่นะครับมันจะต้องเดิมนะครับมันจะต้องเดิมแบบนี้นะครับคันนี้นะครับมียางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบเรียบร้อยยางอะไหล่ยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบเรียบร้อยมีนะครับผ้ายางนะครับกันเลอะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับใส่สัมภาระนะครับใส่กระเป๋าเดินทางได้รถไปเที่ยวปีใหม่ สวยๆแบบนี้ไปใช้ปีใหม่ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis TRD Sportivo เครื่องยนต์ 1,800 คันนี้นะ ถามว่ากินน้ำมันไหมผมบอกไม่กินนะผมใช้นะเพราะว่าผมเอามาใช้ได้ประมาณสัก3วันลอง test รถดูเครื่องลงช่วงล่างโอเคเครื่องเกียร์ความร้อนโอเคนะครับแล้วก็คันนี้มีระบบ Eco นะครับ Eco Mode มาให้ขับประหยัดประหยัดเลยแหละนะครับแต่ถ้าเกิดปิด Eco Mode ก็จะวิ่งแบบวิ่งฉิวเลยนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง 1,800 และเป็นเครื่อง VVTi แล้วนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ Dual Clutch แล้วด้วยนะครับความที่อย่างนั้นเนาะแล้วเวลาแบบปิด Eco แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำมันเท่าไหร่ผมไม่สนนะผมจะเหยียบคุณแบบคุณจะขับเร็วอะปิด Eco พุ่งแบบปู๊ดเลยแต่ถ้าเกิดเปิด Eco เขาก็จะอืดๆหน่อยนะเพราะว่า Eco มันก็ทำให้ช่วยประหยัดน้ำมันถ้าเกิดเปิด Eco แล้วจะไปขับเร็วมันก็กินน้ำมัน Eco ก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็ปิด Eco ขับแล้วโหฉิวมากวิ่งดีแต่ถ้าเกิดเปิด Eco ก็จะนะต้องแบบจะอืดๆหน่อยนะแต่เป็นมันก็จะประหยัดน้ำมันนะมันก็แลกกันนะต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นบางคนแบบเอ้ยกินน้ำมันหรือเปล่าเครื่อง 1,800 ผมบอกไม่กินนะระหว่าง 1,800 กับ 1,600 แทบจะไม่ต่างกันนะผมซื้อ 1,600 มาขายผมว่ารู้สึกขายเครื่อง 1,600 ได้ยากกว่าเครื่อง 1,800 เพราะว่า 1,600เอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็กินน้ำมันพอๆกันเลยห่างกันไม่เท่าไหร่แล้วก็แต่ออปชั่นภายในระหว่าง1,600กับ1,800มันต่างกัน1,800ไม่ได้พวกแอร์ดิจิตอลได้พวกแอร์แบ็กได้แบบชุดแต่งลายไม้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเครื่อง1,600คือเดิมพื้นๆเลยแอร์หมุนธรรมดาอะไรเงี้ยออปชั่นมันต่างกันแต่ราคามันไล่ๆกันนะครับบางคนก็เขาก็จะไปเครื่อง1,800เพราะมันได้ออปชั่นดีกว่า1,600นะครับผมก็เลยนิยมซื้ออย่างเงี้ยถ้าเกิดอัลติสแล้วส่วนใหญ่ผมซื้อ TRD นะครับไปเปิดดูในคลิปใน YouTube ผมได้ผมจะซื้อ TRD เป็นหลักนะครับถ้าเป็นอัลติสเพราะว่า TRD มันหายากแล้วมันขายดีแล้วผมก็ <coughs> ไม่ต้องมานั่งขายเยอะส่วนใหญ่ลูกค้าแย่งกันซื้อมากกว่าไม่ต้องแทบไม่ต้องขายเลย <laughs> ลูกค้าแย่งกันซื้อนะผ่านไหมพี่คนนี้ไม่ผ่านผมต่อเลยนะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็นะใครอยากได้ก็รีบแล้วกันนะเพราะมันเป็น TRD แท้มันหายากนะไปดูในท้องตลาดได้มีไม่ถึง20คันได้มั้งนะครับแต่ว่าความต้องการก็ลูกค้าต้องการเยอะนะหนึ่งราคาไม่แพงราคาคันนี้อยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้นเอง 298,000 บาทนั่นเองได้ Altis TRD สีขาวไปใช้อ่ะคิดดูคุ้มไม่คุ้มอ่ะถ้าคุณยังอยากได้คุณยังอยากจะซื้อเลยผมบอกได้เลยนะครับถ้าคุณกำลังอยากได้คุณนี่อยากซื้อเลยแล้วถามว่าคนที่อยากได้มีกี่คนต้องถามแบบนี้แล้วรถมีคันเดียวรถผมมีแค่คันเดียวแต่คนอยากได้มีกี่คนอันนี้ก็ต้องมาแย่งชิงกันหน่อยแล้วกันว่าใครเร็วใครได้นะครับเครดิตใครไปได้ไปเร็วกว่าก็มาเอาไปนะครับอ่ะประมาณนี้ปะเดี๋ยวเราไปสรุปนะครับกันอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องรถคันนี้หน้ารถนะครับไปดูกันครับ อ้าวโอเคท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับกับการพาไปทัวร์นะครับไปชมไปรีวิวนะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis 1.8 TRD Sport Festival แท้โรงงาน Minor Change นะครับมีจอมาให้เรียบร้อยมีกล้องให้เรียบร้อยออปชั่นภายในก็กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเซนทรัลล็อกนะครับไฟตัดหมอกนะครับกุญแจรีโมทนะครับแอร์ดิจิตอลมีจอมีกล้องนะครับมาให้เรียบร้อยแอร์แบ็กคู่นะครับภายในก็เป็น TRD อย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะครับส่วนภายนอก spare part ต่างๆเช่นสเกิร์ตสปอยเลอร์หลังก็เป็น TRD แท้โรงงานโลโก้จมทุกอันนะครับอะไหล่ spare part แท้ทุกชิ้นนะครับบอกเลยริ้วรอยที่มีเห็นอยู่นี้ก็คือรถคันนี้ยังไม่ได้ทำการเก็บสีนะครับปรับสภาพนะครับผมนะครับขออนุญาตมาถ่ายคลิปเป็นรีวิวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นรถนะครับถ้าเกิดผมทำสีออกมา <coughs> รถจะสวยเลยนะครับจะขาวสวยเลยแต่เราถ่ายให้ดูก่อนเพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับเวลาเราปรับสภาพมาแล้วลูกค้าชอบคิดว่ารถคันนี้อาจจะชนหนักหรือเปล่ามีปัญหาอะไรทำไมต้องไปเก็บสีมาให้เรียบร้อยผมถามว่าสภาพนี้ถ้าเกิดผมขายเนี่ยลูกค้าเนี่ยเวลามาซื้อให้ผมทำสีไหม ก็ต้องทำนึกออกไหมผมก็จะเน้นว่าเราจะทำสีให้เรียบร้อยแล้วลูกค้ามาเห็นรถแล้วประทับใจกับตัวรถเลยนะครับไม่ต้องมานั่งติรถนะครับผมพูดอย่างนี้นะผมชอบแบบนี้มากกว่านะก็แต่วันนี้เรามีเวลาเขาเรียกว่าอะไรอะตอนนี้เนาะอู่สีเราก็นะครับงานเยอะด้วยนะครับรถเราก็อยู่ในอู่ด้วยแล้วก็คันนี้ก็รอคิวเข้าอู่สีแต่ว่าผมขอมาถ่ายรีวิวให้ดูก่อนละกันเพราะบางคนสนใจหาเยอะนะครับสำหรับ Altis TRD นะครับลูกแฟนเพจก็ถามมาเยอะลูกค้า ท่านผู้ชมใน YouTube ก็ถามมาเยอะก็วันนี้นะครับมีโอกาสก็เลยมาถ่ายให้ดูเพราะฉะนั้นริ้วรอยต่างๆที่ได้เห็นไปเนี้ยเดี๋ยวเราจัดการให้หมดนะเราจะจัดการให้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยทั้งสิ้นเราจะเก็บให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะ ตัวรถคันนี้อ่ะ เป็นเจ้าโตโยต้านะครับ Altis TRD Sportivo เครื่องยนต์ 1,800 นะครับ TRD แท้โรงงานนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ไมล์นะครับอยู่ที่ 202,000 โลรถไมล์คันนี้นะครับรถคันนี้นะครับไมล์ที่ 202,000 โลนะครับรถไมล์แท้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับรถ 10 ปีปี 2013 ปีนี้ปี 2023 ถามว่าไมล์ 202,000 โลเยอะไหมก็ลองไปคำนวณดูนะสำหรับผมว่าไมล์ปกตินะครับตกปีละ 20,000 โลนะครับเดือนละแค่พันกว่าโลนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะสำหรับรถใช้งานนะครับไม่ได้รถจอดเนาะรถซื้อมาก็ต้องใช้งานนะครับไม่ได้รถจอดนะครับแล้วก็จะย้ำแบบนี้เลยนะครับรถเราไมล์แท้ทุกคันนะครับใครคิดว่าไมล์เยอะไม่ชอบผ่านเลยไม่เป็นไรนะเอาสำหรับคนที่ชอบรถไมล์แท้นะครับไมล์แท้เข้าศูนย์มีบัตรเข้าศูนย์ชัดเจนรับได้นะเรามาคุยกันนะครับผมพูดกันตรงๆแบบนี้เลยเพราะบางคนคุยกันตั้งนานอยากได้รถไมล์หลักหมื่นบางทีมันก็จบไม่ได้แหละครับเพราะไมล์มัน 200,000นะครับเอาคนที่ว่าชอบรักรถชอบรถคันนี้ชอบไมล์แท้รับได้กับรถที่เข้าศูนย์และไมล์ขนาดนี้เรามาคุยกันนะครับเพราะยังไงโอกาสจบมันมีอยู่แล้วนะครับนะเราก็ต้องคุยตาม target ตามสเปคลูกค้าเนาะนะครับถ้าเกิดรถคันไหนไม่ตรงสเปคลูกค้าก็ไม่คุยกับเราอยู่แล้วนะครับคุยไปก็ไม่จบก็ไม่เป็นไรนะอ่ะประมาณนี้ คันนี้นะเราขายราคาอยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาอยู่ที่ 298,000 บาทแพงไหมถามใจดูนะครับ 298,000 บาทบางคนบอกว่าแพงก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับ TRD แท้ Sport Festival โรงงานรถมีจำนวนจำกัดนะครับในตลาดท้องตลาดมือ2อ่ะแพงไหมลองไปเทียบถ้าเกิดคุณซื้อรุ่นนี้นะครับเป็นตัวธรรมดาราคาก็ประมาณนี้แล้วอันนี้คุณได้ TRD คุณว่าแพงไหมล่ะผมถามแค่นี้แหละนะครับถ้าคนบอกว่ายังแพงอยู่เฮียก็ไม่เป็นไรนะครับเอาคนที่อยากได้แล้วกันนะคนที่เขาเล่นเนี่ยเขารู้ว่าราคานี้มันไม่แพงนะครับอ่ะผมบอกให้เลยแล้วเราเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดเรามีการันตีหลังการขายทุกอย่างนะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงที่นะครับคือครบวงจรทั้งหมดราคานี้ไม่แพงหรอกครับนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปใช้งานนะสำหรับคนที่ซื้อไปใช้งานซื้อไปใช้ในชีวิตประจำวันผมบอกเลยว่าราคานี้ไม่แพงยอดจัดจริงๆอยู่ที่ 330,000 จริงๆขาย33 32ก็ยังได้นะเพราะยอดจัดมันยังได้แต่เราไม่ได้ขายแพงขนาดนั้นอย่างที่บอกไปเราขายราคาแบบสมเหตุสมผลราคา 298,000 บาทสมเหตุสมผลไหมล่ะลองถามใจตัวเองดูแล้วกันว่าราคาที่ผมขายเนี่ยมันแพงไหมไปดูยอดได้เลยยอดมันเกินกว่านี้อีกแต่ว่าเราไม่ได้ขายชนยอดเราขายแค่ว่าเราขายราคาสมเหตุสมผลและต้องการคนที่รักรถและคนที่ชอบรถแบบนี้รุ่นนี้จริงๆนะครับเข้ามาคุยกันเนาะอ่ะประมาณนี้ละกันนะก็เฮียเจก็ฝากรถไว้คันหนึ่งแล้วกันสำหรับเจ้า Toyota Altis นะครับ 1.8 TRD Sport Silver แท้ปี 2013 คันนี้ ใครหาอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนนะ ราคานี้แล้วก็ออปชั่นรถด้วยตัวรถด้วยออปชั่นด้วยราคาด้วยปีรถด้วยไมล์แท้ คือคุณได้หมดนะครับ คุณได้ครบ คุณได้ความแบบชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่แพงแล้วเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นบริการได้ถึงที่นะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ประมาณ6,000 ต้นๆได้มั้งนะครับหรือ 6,000 กลางๆ ประมาณนี้นะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมีดาวก็จะผ่อนถูกลงไปอีกนะครับถ้าดาวเยอะก็ยิ่งผ่อนถูกนะครับก็เนาะได้รถดีมีคุณภาพไปใช้งานแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมเฮียเจครับคงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากลูกค้านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ HERO AUTO CAR เราด้วยนะครับหรือเข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook ของเราได้นะครับรถบ้านหนองจอก HERO AUTO CAR นะครับเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกอาชีพนะครับมีอะไรโทรหากันได้ โทรคุยกันได้ อาชีพนี้ออกได้ไหมอะไรได้ไหมผมยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกอาชีพทุกคำแนะนำกับลูกค้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียเจครับคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ